สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณจินตนาการเนาะคือพลังงานกลมๆสีทองตรงนี้ ใครที่จินตนาการไม่ออกนะครับว่าแสงสีทองลงมากลางหน้าผากเป็นยังไง พลังงานกลมๆที่กลางหน้าผากเป็นยังไง ให้คุณดูรูปนี้ นะครับ ให้คุณทำแบบนี้นะฝึกแบบนี้คือลืมตาดูรูปแล้วหลับตาให้เห็นรูป ลืมตาดูรูปแล้วหลับตาให้เห็นนะครับทำพลังงานแบบนี้ โอเคไหม อ่ะผมให้เวลาดูรูปนะครับ แล้วตอนนี้หาที่ที่จะสามารถทำสมาธิได้เลย ผมจะล้างให้ อ่ะโอเคครับผมทุกคนพร้อมแล้วเนาะ170 คนวันนี้ครับมาทำพลังงานไปด้วยกันนะ โอเค ตอนนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคน หายใจกันเข้าลึกๆแล้วก็ค่อยๆหายใจออกยาวๆนะครับ ผ่อนคลาย อยู่ในกระแสพลังงานที่ดี รู้สึกถึงตัวเอง รู้สึกถึงลมที่มันพัดผ่านหน้าเรา ผ่านเสื้อของเรา ผ่านแขนของเรา รู้สึกถึงลมในร่างกาย รู้สึกถึงลมที่ไหลผ่านจมูกของคุณ รู้สึกถึงแสงสว่างที่มันผ่านเปลือกตาของคุณตอนนี้แม้แต่กระทั่งที่คุณหลับตา รู้สึกถึงมัน และให้คุณใช้หูของคุณโฟกัส มาที่เสียงของผม ตั้งใจฟังณขณะนี้ให้ดีๆพร้อมกับการเปิดสัมผัสของคุณ ในการสัมผัสถึงพลังงานที่ไหลเวียนรอบๆตัวคุณ ตั้งแต่ลม อุณหภูมิความร้อน น้ำในร่างกายตัวคุณ สัมผัสให้ได้ถึงมัน ลม หายใจ เข้าลึกๆค้างเอาไว้ที่กลางอกของคุณ หายใจ ออก ยาวๆ ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ทำซ้ำเรื่องลมหายใจได้เลยนะครับ หายใจเข้าลึกๆค้างเอาไว้ที่กลางอกของคุณ หายใจออก ผ่อนคลาย เบา และสบาย ต่อจากนี้ ที่คุณได้ยินเสียงของผม เปลือกตาของคุณจะเริ่มรู้สึกหนักขึ้น หนักขึ้น และไม่สามารถลืมตาขึ้นมาได้ คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย หน้าของคุณ ผ่อนคลาย ตาทั้งสองข้างของคุณ ผ่อนคลาย ไหลลงมาที่แก้มของคุณ ผ่อนคลาย ที่มุมปากและกรามของคุณ ผ่อนคลาย สบายสบาย ไหลลงมาที่ช่วงคอของคุณบ่าไหล่ รู้สึก ผ่อนคลาย ลำตัวของคุณ ผ่อนคลาย หงายมือทั้งสองข้างขึ้น แล้วผ่อนคลาย ดีมากครับ ต่อไป หายใจเข้าลึกๆค้างไว้ที่กลางอกของคุณ แล้วจินตนาการถึงพลังงานสีทองนะครับสว่าง ที่กลางอกของคุณให้คุณสัมผัสได้นะครับว่า มีพลังงานสีทองสว่างที่กลางอกของคุณ และคุณรู้สึกได้ ว่ามันมีพลังอะไรบางอย่างที่มันปะทะกับกลางหน้าอกของคุณจริงๆตอนนี้ รู้สึกถึงมัน ถ้าคุณรู้สึกถึง ให้คุณพยักหน้าหนึ่งที ใช่ตอนนี้นะครับผมส่งพลังงานหาคุณอยู่นะ พลังงานสีทองตรงนี้ มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ คือการชำระล้าง พลังงานเชิงลบของคุณทั้งหมดในร่างกาย เมื่อไหร่ก็ตาม ที่หัวใจของคุณบีบตัว ให้คุณจินตนาการว่าพลังสีทองนี้ก็กระจายไปทั้งร่างกายของคุณนะครับเริ่มกันเลย 3 2 1 หัวใจบีบตัวปึ้งวุบ พลังงานกระจายไปทั้งร่างกายของคุณ และร่างกายของคุณตอนนี้ทั้งหมดสว่างเป็นแสงสีทองเอาจินตนาการนะสว่างวุบ ดีมาก สว่าง คุณจินตนาการเห็นตัวเองอยู่ในกระจก และเชื่อมพลังงานกับจักรวาลเบื้องบน พลังงานไหลบิดลงมาเป็นเกลียวเป็นคลื่นพลังงานสีทอง ลงมากลางกระหม่อมของคุณ แล้วสว่างเป็นแสงสีทองสว่าง คุณอยู่ในคลื่นพลังงานที่ดี พลังงานที่เป็นบวก รู้สึกถึงมัน ผ่อนคลาย และสว่าง แบมือขึ้นมาครับหนึ่งข้าง จินตนาการนะครับว่าตอนนี้ มีลูกบอล กลมๆใหญ่เท่าหน้าของคุณ ลอยลงมาอยู่ที่กลางฝ่ามือของคุณ เป็นลูกบอลสีใส คุณลองเล่นลูกบอลนี้หน่อย สัมผัสมันหน่อย รู้สึกถึงการมีอยู่จริงของมัน รู้สึกถึงน้ำหนักที่มันมี และความยวบยาบ ลูกบอลนี้มีคุณสมบัติในการดูดซับพลังงานลบทั้งหมด ดูดซับความรู้สึกผิดหวัง ดูดซับความรู้สึกถึงการโดนดูถูกคำด่าต่างๆ ดูดซับความกลัวว่าเงินของคุณจะหมด ดูดซับความรู้สึกว่าฉันคิดว่าตัวเองไม่เก่ง และดูดซับความน้อยใจต่างๆนานาในชีวิตของเรา ในเมื่อคุณรู้แล้วว่าลูกบอลนี้สามารถดูดซับพลังงานลบได้ ให้คุณหายใจเข้าลึกๆ ค้างไว้ที่หัวใจของคุณ และดึงความรู้สึกเหล่านั้น ไหลเวียนมาที่ลูกบอลนี้นะครับ ไหลและเชื่อมกับลูกบอลนี้เลย สังเกตสีที่เปลี่ยนไป หายใจเข้าลึกๆ ดึงแสงสีทองเข้าไปล้างที่หัวใจของคุณนะครับ หัวใจของคุณสว่างเป็นแสงสีทอง ความรู้สึกผิดหวังในตัวเอง ผิดหวังด้านการเงิน ผิดหวังในชีวิต หายใจเข้าแล้วดึงออกมาเป็นแสงสีดำครับ ดึงออกมาวุบ แล้วลูกบอลก็ดูดกลืนเข้าไป วุบเข้าไป ดึงออกมา หายใจเข้าดึงแสงสีทองเข้าไป ล้างหัวใจของคุณ หายใจออก ดึงออกมาเป็นแสงสีดำ ใส่ลูกบอลวุบเข้าไป ล้างเข้าไป ความรู้สึกกลัวว่าเงินจะหมด หายใจเข้าครับ เป็นแสงสีทองเข้าไปล้าง หัวใจสว่าง ดึงความกลัวออกมาให้หมด วุบเข้ามา ลูกบอลนี่ครับก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ ความรู้สึกที่คิดว่าตัวเองไม่เก่ง ลองถามสิว่าฉันไม่เก่งตรงไหน ลองคุยกับตัวเองในจิตนะครับ ถ้าคุณได้คำตอบว่าฉันคิดไปเองอ่ะ ดึงความรู้สึกที่คิดไปเองออกมาครับ หายใจเข้าดึงแสงสีทองเข้าไปล้าง สว่าง ดึงสีดำออกมา วุบเข้ามา รู้สึกน้อยใจ ว่าทำไมฉันไม่ได้ดีเหมือนคนอื่นนะ หายใจเข้าครับไปล้าง ให้ภายในจิตของคุณสว่าง ดึงออกมาวุบ โอเค ตอนนี้ลูกบอลของคุณใหญ่ขึ้น เดี๋ยวเรามาส่งพลังงานนี้หน่อยนะ หายใจเข้า โฟกัสที่หัวใจของคุณนะครับ ปรับพลังงานของคุณเป็นคำอวยพร จงอวยพรพลังงานให้ลูกบอลนี้หน่อย จินตนาการนะครับ บอกเลยว่า ขอให้ลูกบอลนี้ ปรับพลังงาน จงเป็นพลังงานแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ จินตนาการส่งแสงสีทองไปหา วูบเข้าไป ลูกบอลค่อยๆเปลี่ยนสีนะครับ จงเป็นพลังงานแห่งความสุข ส่งเข้าไปวูบ พลังงานความมั่งคั่งเหลือเฟือ ส่งไปวูบ พลังงานแห่งความปิติยินดี ส่งไปวูบ พลังงานแห่งความมั่นใจ และความเข้มแข็งของฉัน ส่งไปวูบเข้าไป ตอนนี้นะครับ ลูกบอลของคุณ เปลี่ยนสีเป็นสีทอง สว่าง ต่อไปนี้คุณส่งคำพูดนี้ไป ขอบคุณ ส่งไปนะครับ ปรับเป็นพลังงาน ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันได้เรียนรู้ ขอบคุณที่มาสอนฉัน ขอบคุณที่ฉันทำให้ฉันเก่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น ขอบคุณส่งไปนะครับ เป็นคำขอบคุณ และคุณเป่าลูกบอลนี้นะครับ ลอยขึ้นท้องฟ้าไป วุบขึ้นไป ลอยขึ้นท้องฟ้า วุบขึ้นไป หายใจเข้า โฟกัสที่กลางอกของคุณ จินตนาการว่ามีลูกบอลอีกลูกลอยมาหาคุณ นะครับ ใครยังรู้สึก ว่ายังซึมซับพลังงานลบออกมาไม่หมดนะครับ หายใจเข้า และรู้สึกถึงพลังงานลบจุดนั้นนะครับ คุณรู้สึกยังไงที่มันไม่ดี รู้สึกถึงมัน และไหลออกไปหาลูกบอลนะครับ วุบเข้าไป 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 จนคุณดึงออกมาหมดแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าดึงออกมาหมดแล้ว ให้คุณพยักหน้าหนึ่งที และรอผมพูดต่อไปนะครับ ระหว่างนี้ผมจะส่งพลังงานให้นะครับ เพื่อล้าง เริ่ม โอเคนะครับ ปรับพลังงานให้ลูกบอลด้วยนะ ดึงแสงสว่างสีทองมา แล้วบอกให้ลูกบอลสว่างเป็นแสงสีทอง อวยพรกันขอให้เขาโชคดี ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขามั่งคั่งเหลือเฟือ ให้เขารู้สึกมั่นใจ รู้สึกเก่ง และบอกให้เขาลอยขึ้นสู่จักรวาลลอยขึ้นไปวุบเข้าไป ต่อไปจินตนาการตามผมนะครับว่าคุณค่อยๆส่งลูกบอลนี้นะครับ เป็นพลังงานสีทองนะ ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า คุณจินตนาการนะครับว่ามันลอยสูงขึ้น วุบเข้าไปอยู่ในระดับก้อนเมฆนะตอนนี้คุณจินตนาการสูงขึ้นถึงก้อนเมฆ หายใจเข้าแล้ววุบขึ้นไปครับ ตอนนี้คุณลอยอยู่บนท้องฟ้าแล้วนะ มองลงมาถึงพื้นโลกนะครับ ว้าว เห็นดวงดาวต่างๆ หายใจเข้าอีกครับ แล้วดึงเข้าไปอีกสูงขึ้นอีกวุบ ตอนนี้ครับระยะห่างของคุณกับโลกนะครับ เหมือนอยู่แบบดวงอาทิตย์เลย คุณมองลงมาเห็นโลกเล็กนิดเดียว ต่อไปนี้นะครับให้คุณไปนั่งอยู่ที่แกนกลางกาแล็กซี่เลยนะ หายใจเข้า ฮึบหายใจออกวุบดึงตัวเองขึ้นมาครับสูงวุบพลังงานดึงขึ้นมาครับวุบ คุณนั่งอยู่ท่ามกลางกาแล็กซี่นะครับ คุณเห็นหมู่ดาวมากมาย ระยิบระยับ ตอนนี้ผมให้คุณมองไปรอบๆตัวคุณนะครับ คุณเห็นพลังงานที่ดีไหม คุณเห็นอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณเห็นทรัพยากรที่ดีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคำขอบคุณหรือคำว่าความมั่งคั่งเหลือเฟือหรือคุณอาจจะเห็นอัญมณีเป็นไข่มุกหรืออะไรต่างๆให้คุณดึงพลังงานเหล่านั้น มาอยู่ที่ตัวของคุณ ดึงพร้อมดึงนะ จินตนาการนะว่าคุณกวาดเขาเข้ามาเป็นพลังกลมๆนะครับเป็นลูกบอลกลมๆและเคลือบด้วยพลังที่ดีของคุณ หายใจเข้าครับดึงเขาเข้ามา อยู่ที่กลางอกของคุณวุบเข้าไปแล้วซึมเข้าไปที่กลางอกของคุณวุบ รู้สึกถึงมัน ดื่มด่ำกับความรู้สึกดีตรงนี้ ต่อจากนี้ไป ชีวิตของฉัน ดีขึ้น ดีขึ้นและดีขึ้น ถ้าใช่พยักหน้าหนึ่งที ต่อจากนี้ไป ฉันมีสมองและไอเดียเงินล้าน10 ล้าน100 ล้าน ถ้าใช่พยักหน้าหนึ่งที ฉันสนุก กับการเสกสร้าง และหาเงินถ้าใช่พยักหน้าหนึ่งที ฉันมั่นใจ ว่าเงินของฉันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน ถ้าใช่พยักหน้าหนึ่งที ฉันอยู่ในที่ที่หาเงินได้ง่าย สบายๆ ถ้าใช่พยักหน้าหนึ่งที โอกาสของฉันเป็นโอกาสที่ดี ทำแล้วมีกำไรเหลือๆถ้าใช่พยักหน้าหนึ่งที เมื่อฉันมีไอเดีย และโอกาส ฉันจะลงมือทำทันที ถ้าใช่พยักหน้าหนึ่งที ฉันเจอสถานการณ์ โอกาส ผู้คน ที่นำพาฉันไปสู่การมีเงินล้าน10 ล้าน100 ล้านในเร็ววัน และฉัน ก็ทำมันได้เป็นอย่างดี ถ้าใช่พยักหน้าหนึ่งที รู้สึกถึงมัน ตอนนี้ครับให้คุณจินตนาการ เห็นตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่ สร้างขึ้นมาเลยครับ หรือคุณรู้สึกอยากจะขยันไหมอยากจะสร้างอะไรให้คุณสร้าง DNA ตัวเองขึ้นมา จินตนาการเป็นเกลียว DNA นะครับและคุณกำหนดไปว่า DNA นี่คืออะไร DNA ความรวย บอกไป DNA ความสุขบอกไปความแข็งแรงบอกไปเอาอะไรใส่เข้าไป หายใจเข้า และไปรวมร่างกับสิ่งนั้นนะครับผมจะนับ3 2 1นะครับถ้าเกิดผมนับถึง1ให้คุณเข้าไปผสานเป็นหนึ่งเดียวกันกับคนคนนั้นเลยพร้อมไหมครับ เอาแล้วนะ3 2 1รวม วุบ คุณคือคนคนนั้น เรียบร้อยแล้ว คนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง คนที่สายตาเต็มไปด้วยความหวังกำลังใจ และคุณคือคนที่มีไอเดียเงินล้าน10 ล้าน100 ล้าน คุณคือคนที่ประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆคุณคือมหาเศรษฐีคนต่อไป และต่อจากนี้ไม่มีอะไรฉุดคุณเอาไว้ได้เพราะคุณคือ คนที่เก่ง คนที่สุดยอด ถ้าคุณเป็นคนนั้นพยักหน้าหนึ่งที เอาล่ะผมจะพาให้คุณกลับเข้ามาแล้วนะ ผมจะนับ1ถึง10และถ้าเกิดผมนับ10นะครับให้คุณลืมตาขึ้นมา พร้อมกับมีพลังแบบเป็นพลังเหมือนคนคนนั้นเลยนะครับเอาแล้วนะเราจะเริ่มนับแล้วนะ พร้อมนะครับ1คุณเริ่มรู้สึกถึงการมีอยู่ของตัวตนเอง 2เริ่มรู้สึกนะครับหายใจรู้สึกถึงมัน 3 4 5 6 7 8 9 และ10วุบลืมตาขึ้นมาครับผม เป็นยังไงบ้าง พลังใหม่ของคุณ รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ ขอคอมเมนต์หน่อยทั้ง Facebook YouTube และ TikTok นะครับ ทำพลังงานกันไปแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้าง เปลี่ยนไหม สายตาคุณเปลี่ยนไหมคุณลองดูได้เลย พลังงานแววตาของคุณ เปลี่ยนไหม ความรู้สึกในตัวเองเปลี่ยนไหมขนลุกไหมสว่างโล่งไหมเป็นยังไงคอมเมนต์บอกผมนะครับ อ้าวใครชอบบ้างพิมพ์บอกหน่อยขอรีวิววันนี้หน่อยครับ ถ้าเกิดว่าการทำวันนี้ฮะเต็ม10ให้ผมกี่คะแนนนะครับขอคะแนนด้วยนะ รู้สึกยังไงบ้าง